คุณผู้ชมครับแม้จะมีมาตรการดูแลความปลอดภัยธนาคารอย่างเข้มข้นนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่ายังมีช่องโหว่อยู่รายล่าสุดนะครับคนร้ายได้บุกเดี่ยวจี้เงินธนาคารงานนี้ได้เงินไปกว่า สามแสน บาทแล้วหลบหนีลอยนวลครับ กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพคนร้ายเป็นชายสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีดำสวมกางเกงยีนสีน้ำเงินสวมหมวกนิรภัยแบบเต็มใบและสวมถุงมือเดินเข้ามาในธนาคารอย่างใจเย็นจากนั้นใช้วัตถุคล้ายอาวุธปืนจี้ด้านหลังบังคับพนักงานธนาคารให้พาเดินไปที่เคาน์เตอร์รับฝากเงินคนร้ายใช้มือซ้ายส่งกระเป๋าให้พนักงานหยิบเงินในลิ้นชักแรกใส่กระเป๋าให้จำนวน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บาทคนร้ายบอกว่าไม่พอให้หยิบมาเพิ่มอีกพนักงานจึงหยิบเงินจากอีกลิ้นชักหนึ่งจำนวน สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ บาทรวมเป็นเงิน สามแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทแล้วเดินออกไปจากธนาคารข้ามถนนไปขึ้นรถจักรยานยนต์ไม่ทราบสีและยี่ห้อขับหลบหนีไปอย่างใจเย็นหลังเกิดเหตุตำรวจสืบสวนจังหวัดนนทบุรีและตำรวจสืบสวนสภ.บางบัวทองได้ระดมการติดตามตัวคนร้ายพร้อมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดตามแนวถนนบางกรวยไซน้อยที่คนร้ายใช้เป็นเส้นทางหลบหนีขณะที่ทุกวันนี้ตำรวจได้มีมาตรการในการดูแลธนาคารทุกธนาคารอยู่แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์จี้ธนาคารครั้งนี้ทำให้ต้องหาสาเหตุเพิ่มและเมื่อตรวจสอบดูพบว่าธนาคารกสิกรไทยเป็นธนาคารเดียวที่ไม่มีพนักงานรักษาความปลอดภัย
เขามีรปภแล้วเหรอพี่แบงค์เนี่ย
คือ คือไม่มีไม่มีคือคนข้างคือ ในแบงค์เนี่ยเขาก็ไม่ได้พอคนร้ายไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ปิดล็อกประตูเขาไม่ได้ออกมาร้องโวยวายอะไรไงข้างนอกก็ไม่รู้
เงียบอยู่แล้วอยู่ข้างใน
เออ
เออ
ก็อย่างที่บอกอะว่ามันมีกสิกรอยู่แบงค์เดียวที่เขาไม่ค่อยนั่นไง
เออ
ที่เขาไม่มีรปภไม่มีอะไรเงี้ย คือ อาจจะมองว่าเออเขาคงมีประกงประกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะ
อืม
เขตพื้นที่อำเภอบางบัวทองมีธนาคารทั้งหมด สามสิบเอ็ด แห่งโดยก่อนธนาคารปิดจะมีตำรวจมาเข้าจุดในเวลา สามโมงเย็นทุกวันทำงานจึงเป็นที่น่าสังเกตว่าคนร้ายน่าจะมาดูลาดเลาไว้แล้วซึ่งธนาคารไม่มีรปภ.ด้วยจึงกล้าลงมือก่อนตำรวจจะมาเข้าจุดเพียงไม่กี่นาทีและข้อมูลเพิ่มเติมคนร้ายพูดภาษาภาคกลางลักษณะการลงมือน่าจะมีความชำนาญซึ่งจากภาพวงจรปิดตำรวจสภ.บางบัวทองได้ออกหมายจับคนร้ายรายนี้แล้ว